ตลอดระยะเวลาที่เราปั่นจักรยานในพม่าเนี่ยนะครับ แทบทุกวันแล้วก็แทบทุกเส้นทางนะครับ สิ่งที่ เราเจอกันบ่อยก็คือ เราจะเจอกับขบวนหรือว่ากองบุญของชาวบ้านที่เขาจะออกมาตั้งกองกันอยู่ริมถนน
อาชีนี่เขา ทำอะไร
ทำบุญ เพื่อสร้างวัด
อ๋อ
เพื่อสร้างวัดเนี่ยครับ
ทั้งวัดนี้
ใช่
นี่ก็จะเป็นชาวบ้านแถวๆนี้
ใช่ใช่ใช่
ที่มีจิตศรัทธาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ที่มีจิตศรัทธามี
นี่เนื่องในโอกาส อะไรแล้วเช่นบ้านเราเป็นงานกฐินงานอะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่
อันนี้มีตลอดปีครับมีตลอดปีจนจะสร้างเสร็จนะครับ
มีตลอดปี จนวัดเสร็จ
ซึ่งในบางวันในบางที่เนี่ยนะครับ ระยะทางกิโลหนึ่งอย่างเงี้ยมีตั้ง 2-3 กอง ก็คือถี่มากเราเจออย่างเนี้ยทุกวันเจอเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ซึ่งในตอนแรกๆที่เจอเนี่ยผมก็หยุดแล้วก็ทำบุญบ้างไม่ทำบุญบ้าง แต่ว่าพี่วัชระเนี่ยทุกที่ที่แกแวะผมก็จะเห็น แกทั้งทำบุญนะครับคือให้เงินแล้วก็ให้สิ่งของเล็กๆน้อยๆที่เตรียมไปจากเมืองไทยนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือการให้รอยยิ้มเสียงหัวเราะคือดูแกมีความสุขกับทุกอย่างที่พบหรือว่าที่เกิดขึ้นระหว่างทาง ซึ่งทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับมันคือการมอบมิตรภาพ
ตั้งแต่เริ่มปั่นนี่มาถึงนี่นี่ผมหมดไปหลายพันแล้วนะ หมด800อ่ะ อันนี้สองคน เดี๋ยวหา โอเค
ซึ่งผมก็สารภาพตามตรงว่า ก็อดที่จะมีอกุศลจิตในใจไม่ได้นะครับว่าเอ๊ะที่เขาออกกันมาเนี่ยนะครับเขาเอาไปทำบุญจริงหรือเปล่า ออกกันมาแล้วเอาเวลาไหนที่จะไปทำมาหากินไม่ ไปทำมาหากินแล้วจะเอาเงินเอาทองที่ไหนไปใช้ไปจ่ายเพราะว่าพวกเขาก็ยากจนกันอยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจไม่ได้คุยกับใคร
ตอนนี้เรามากี่กิโลได้แล้วครับ
ตอนนี้อยู่ราวๆ60 โลแล้ว
60 โล
ครับ60 โล เราก็ จากนี้ไปหา เป้าหมายเรา มันยัวนี่น่าจะอยู่ราวๆ100 โล100 กว่าโล
ครับ
ประมาณสัก5 โมงเศษๆในวันนั้น พี่วัชระก็ พาคณะของพวกเรานะครับไปแวะที่บ้านเล็กๆในชุมชนริมถนนแห่งหนึ่งตรงกันข้าม กับบ้านที่แวะเนี่ยนะครับ ก็เป็นวัดแห่งหนึ่ง ชื่อว่าวัดนคยาย ซึ่งคืนนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาขอพักที่วัดแห่งนี้นะครับแล้วก็ที่แวะมาที่บ้านหลังเล็กๆหลังนี้ก่อนก็เพราะว่าบ้านหลังนี้นะครับ เป็นเหมือนคลินิกทางเลือกเล็กๆซึ่งพี่วัชระรู้จักกับหมอที่เป็นเจ้าของคลินิกแห่งนี้ คืนนี้เราจะแวะพักกันที่วัดนี้นะฮะ
วัดนี้แหละครับ
แต่ว่า ก่อนที่จะเข้าไปพักที่วัดก็ต้องมาหา คนรู้จักเพื่อที่จะให้แจ้งตำรวจ
หาแบบ แจ้งตำรวจแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แจ้งผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งในตอนแรกๆก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไร เขาก็บอกให้เราจูงจักรยานนะครับ พวกเราก็จูงจักรยานขนข้าวขนของนะครับเดินเข้าไปในวัด นะครับขณะที่หมอก็ไปบอกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปบอกผู้ใหญ่ ซึ่งพอเข้าไปในวัด ก็มีพระรูปหนึ่งนะครับก็ออกมาบอก ให้เราเอาของนะครับแล้วก็เอารถจักรยานเนี่ยขึ้นไปเก็บไว้บนศาลา ผมก็ขึ้นไปเป็นคนแรกเลยนะครับก็ปลดกระเป๋าแล้วก็หาที่จอดจักรยานหามุมแล้วครับเพราะว่าวันนี้มันเหนื่อยมาทั้งวัน กว่าจะมาถึงที่นี่ก็5 โมงกว่าแล้วก็เป็น10 ชั่วโมงนะครับที่ปั่นมา ก็คิดว่าโอ้ได้พักแล้วนะครับ แต่ว่าที่ไหนได้เอ๊ะ ผมเข้ามาอยู่ในศาลาตั้งนานแล้วทำไมไม่มีใครตามผมเข้ามาสักคนหนึ่ง ผมก็เลยเดินออกไปโผล่หน้าไปดูตรงประตู
Sorry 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 အဲဒီနိုင်ငံသား ချင်းတွေဝင်
ไม่ทราบชื่อเปล่าခင်ဗျား ခေါ်
ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့ ကျွန်တော်က
อ่ะถอนตัวถอนตัว
ဒါ ပြောပြသူ
พระบางรูปเขาไม่อยาก
อ๋อ
ไม่เป็นไรพระบางรูปเขาเป็นห่วงว่า เดี๋ยวจะมีปัญหากับข้าวของในวัด
อ๋อ ตกลงสุดท้าย <laughs> ก็ พระบางรูปไม่อยากให้พักนะครับ ก็ ต้องเก็บ ของ ขึ้นรถเหมือนเดิม Thank you so much.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you. ไป ดับหน้า
You okay นะ
Okay လား Okay,
No problem.
no problem, no problem.
ก็เป็นรสชาติของชีวิตอีกแบบนึง ไปมา ในที่สุดในคืนวันนั้น ผมกับพี่วัดกับคณะก็ต้องปั่นจักรยานต่อมาอีกประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าในความมืด ระยะทางก็ รวมๆ 20 กว่ากิโลเมตรนะครับ กว่าจะถึงวัดอีกแห่งหนึ่ง ชื่อว่าวัดตมติตากู ตอนที่ไปถึงนั้นเวลาก็ประมาณเกือบๆ 3 ทุ่ม พวกเราก็ไปขออนุญาตเจ้าอาวาสพักที่วัดแห่งนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วเจ้าอาวาสก็ ไม่เพียงแต่อนุญาตให้เราพักที่วัดแห่งนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังเอาขนมเอาน้ำร้อนน้ำชานะครับ มาเลี้ยงพวกเราด้วย ผมคิดว่าการถูกปฏิเสธไม่ให้พักที่วัดนักขยาย กับความรู้สึกของการที่ต้องไปตายเอาดาบหน้าขณะที่ปั่นจักรยานมาในความมืดอีก 20 กว่ากิโล ก่อนที่จะได้รับความเมตตาจากวัดตมติตากูนั้นนะครับ มันเป็นทั้งคำถามและคำตอบที่เบ็ดเสร็จในเวลาอันสั้น นั่นก็คือว่า ระหว่างความรู้สึกหรือว่ารสชาติของการไม่ได้รับความไว้วางใจ กับการถูกไว้วางใจ ซึ่งมันมีความหมายที่แตกต่างกันนี้ ใช่หรือไม่ว่าถ้าหากว่าเราอยากได้รับความรู้สึกแบบไหน เราก็จงมอบความรู้สึกแบบนั้น